สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับกบโออิชิ nijimama กันอีกแล้วนะคะ วันนี้กบจะมาชวนทุกคนทำคาเระโคโระเกะนะคะ เป็นคาเระโคโระเกะที่ทำมาจากคาเระเหลือนะคะ บางครั้งนะคะ กบทำคาเระหม้อใหญ่ๆนะคะ แต่ว่าทานไม่หมดนะคะ ก็จะเอามารีเมคทำคาเระอุด้งบ้างนะคะ ทำเป็นคาเระโดเรียบ้างนะคะ แล้วก็อีกเมนูนึงนะคะ อันนี้ค่ะก็คือคาเระโคโระเกะนะคะ ซึ่งเป็นเมนูที่อยากจะแนะนำให้ทุกคนได้ลองทำกันดูนะคะ ก่อนอื่นมาดูวัตถุดิบกันก่อนนะคะ วันนี้เราจะแบ่งวัตถุดิบออกเป็น2ส่วนนะคะ วัตถุดิบหลักก็มีคาเระเหลือนะคะ ประมาณ 300 กรัม แล้วก็มันฝรั่ง 800 กรัมค่ะ อีกส่วนหนึ่งนะคะจะเป็นส่วนผสมแป้งสำหรับชุบโคโรเกะนะคะ ก็จะมีแป้งสาลี่ ไข่ไก่ แล้วก็น้ำสะอาดนะคะ อัตราส่วนนะคะ กบก็จะเขียนไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะคะ เข้าไปดูกันได้เลยค่ะ ค่ะ เราก็มาเริ่มทำกันเลยนะคะ ล้างแล้วก็ปอกเปลือกมันฝรั่งนะคะ เปลือกมันฝรั่งนะคะ บางครั้งมันจะมีเป็นตาแบบนี้นะคะ ก็ให้เพื่อนๆแคะออกด้วยนะคะปอกเปลือกมันฝรั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ เอาแช่น้ำไว้ค่ะ ให้แป้งที่เกาะผิวมันฝรั่งนะคะ หลุดออกมานะคะต่อไปนะคะ ต้มน้ำให้เดือดค่ะ ใส่เกลือลงไปประมาณ1ช้อนชานะคะ แล้วก็เอามันฝรั่งใส่ลงไปในหม้อค่ะ ต้มด้วยไฟกลางนะคะ จนมันฝรั่งนิ่มนะคะ หรือใครจะใช้ไมโครเวฟนึ่งมันฝรั่งก็ได้นะคะ ล้างแล้วก็เอาใส่กะละมังแบบนี้นะคะ แล้วก็เวฟที่ 600 วัตต์ประมาณ 7-8 นาทีนะคะ แล้วแต่ความแรงของไมโครเวฟค่ะ ค่ะ มันฝรั่งที่ต้มสุกแล้วนะคะ ก็เทน้ำทิ้งนะคะ แล้วก็เปิดไฟอ่อนสุดนะคะ คนมันฝรั่งจนมันฝรั่งมีแป้งแบบนี้นะคะ ติดหม้อนะคะ แล้วก็ใช้ช้อนหรือส้อมก็ได้นะคะ บดมันฝรั่งค่ะ เสร็จแล้วก็เอาแกงกะหรี่ญี่ปุ่นนะคะ หรือว่าคาเรนะคะ ลงไปคลุกเคล้ากับมันฝรั่งที่เราบดไว้นะคะ ต่อไปเราก็มาปั้นไส้โคโระเกะกันนะคะ แบ่งไส้เป็นก้อนนะคะ ตามชอบเลยนะคะ จะก้อนใหญ่ก้อนเล็กก็แล้วแต่วันนี้กบแบ่งเป็น4ก้อนค่ะ แล้วเราก็มาทำแป้งสำหรับชุบโคโระเกะกันนะคะ ส่วนผสมสำหรับแป้งชุบโคโระเกะนะคะ ก็จะมีแป้งสาลี ไข่ไก่ น้ำสะอาดนะคะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ การผสมแป้งสำหรับชุบพวกของทอดไว้แบบนี้นะคะ เป็นวิธีลัดนะคะ ที่จะทำให้เราประหยัดเวลาได้เยอะเลยค่ะ เพราะว่าปกติในเวลาเราทำของทอดนะคะ เราก็จะเอาแป้งสาลีมาโรยก่อนใช่ไหมคะ แล้วก็เอาไป คลุกกับ ไข่นะคะ แล้วถึงจะเอาเกล็ดขนมปังมาคลุกอีกทีนึงนะคะ ซึ่งเสียเวลามากๆเลยค่ะ วิธีนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ช่วยประหยัดเวลาได้เยอะนะคะ แล้วก็ไม่ต้องเก็บล้างภาชนะเยอะด้วยนะคะ ลองเอาไปใช้กันดูค่ะ ค่ะ ต่อไปเราก็จะมา ปั้น ก้อนโคโระเกะของเรานะคะ แล้วก็จะเอา ชุบกับแป้งที่เราผสมไว้เมื่อกี้นะคะ รูปร่างของโคโระเกะนะคะ ก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะ จะปั้นเป็นรูปวงกลมวงรีนะคะ หรือใครจะ create ปั้นเป็นรูปหัวใจ รูปดอกไม้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ เสร็จแล้วก็เอาเกล็ดขนมปังนะคะ คลุกให้ทั่วเลยค่ะ หลังจากที่คลุกเกล็ดขนมปังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เอามาตกแต่งรูปร่างอีกทีนึงนะคะ หรือถ้าใครพอมีเวลานะคะ หลังจากที่คลุกเกล็ดขนมปังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาไปแช่ในตู้เย็นสักประมาณ1ชั่วโมงนะคะ เพื่อให้ โคโระเกะเซตตัวได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ก็จะดีมากๆเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปในกระทะนะคะ กะพอให้ท่วมโคโระเกะ แล้วก็ใช้ไฟกลางนะคะ อุ่นน้ำมันจนน้ำมันร้อนประมาณ 180 องศานะคะ ให้ใช้ตะเกียบลองแตะน้ำมันดูค่ะ ถ้ามีฟองฟูขึ้นก็สามารถทอดโคโระเกะได้แล้วนะคะ ก็เอาโคโระเกะลงไปทอดในกระทะได้เลยค่ะ ทอดโคโระเกะด้วยไฟกลางนะคะ จนมีสีเหลืองออกน้ำตาลแบบนี้แล้วนะคะ ก็พลิกอีกด้านหนึ่งลงไปทอดนะคะ ทอดโคโระเกะจนเหลืองกรอบสวยทั้งสองด้านแล้วนะคะ ก็ปิดไฟค่ะ แล้วก็ตักพักให้สะเด็ดน้ำมันได้เลยค่ะ การทอดโคโระเกะนะคะ จะใช้เวลาไม่นานนะคะ เพราะว่าของทุกอย่างในโคโระเกะสุกหมดแล้วนะคะ แค่ทอดให้แป้งกรอบสวยแค่นั้นเองนะคะ ตัดดูข้างในกันนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ สำหรับคนที่ชอบชีสนะคะ จะใส่ชีสเข้าไปข้างในตรงกลางก็ได้นะคะ จะยิ่งอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ วันนี้กบมีไส้โคโระเกะเหลือนะคะ ก็เลยเอาแผ่นปอเปี๊ยะมาห่อนะคะ แล้วก็ข้างในใส่ชีสเข้าไปด้วยนะคะ ทำเป็นชีสคาเระโคโระเกะฮารุมากินะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะที่รีเมคมาจากคาเระที่เหลือนะคะ การเอาไส้โคโระเกะนะคะ มาห่อด้วยแผ่นปอเปี๊ยะแล้วก็ไปทอดเนี่ยนะคะ กบได้ไอเดียมาจาก ช่องของแม่เอโอซาก้านะคะ ต้องขอบคุณแม่เอมากๆเลยค่ะ ที่ให้ไอเดียในการทำกับข้าวมานะคะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้ ถ้าดูแล้วชอบนะคะ อยากจะลองทำตามดูบ้าง ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันด้วยค่ะ เพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปทำอาหารคลิปต่อๆไปของกบค่ะ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อน ขอบคุณมากค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ